สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับผมมาแล้วมาแล้วนะครับ คลิปนี้ จัดว่า จัดจ้านนะครับ3องค์นะครับ เนื้อจัดๆนะครับผม นี่ ชมดูชมดูนะครับองค์ใหญ่นี่พิมพ์ใหญ่องค์แรกนะครับ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะครับโอ้ดูเนื้อนะครับ ฟอร์มน่ารักนะครับพระเก่า มีกร่อนบ้างนะครับ มีการใช้มานะ ก็จะเป็น ตามสภาพนะครับ แต่ฟอร์มพระสวยนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะเน่าเลยนะ พระนี่ก้ำกึ่งระหว่างบางขุนพรหมกับพระระฆังนะ อาจจะเป็นไปได้ว่า เป็นได้สองอย่างนะครับ FC ดูเอานะครับผม แต่เนื้อนี่เก่ามันมากนะครับ ดูนะ เก่าจริง เก่าจริงนะครับ พิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับผม บึกบักเลยครับเห็นไหม ความเก่านี่หลอกกันไม่ได้นะ เก่าจริงนะครับ แท้เก๊ไม่รู้ดูเอานะ ชมด้านข้างนี่นะครับ เนื้อนี่แบบ โอ้โห แห้งเลยนะองค์นี้นะครับผม แห้งเลยนะครับ พระได้หนาหนาแบบระฆังนะครับ ดูให้ชอบนะครับ FC นะครับ ผมส่องคร่าวๆยังไง ถ้าชอบดูแล้วเข้าท่าเข้าทางโดนใจ ก็ทักมาทักไลน์มานะครับ ขอดูรูปเพิ่มเติมเอา พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เก่ามากเลยตรงนี้นะครับ ด้านหลังเด็ดเลยเห็นไหมมีร่องรอยการเลี่ยมเก่านะครับผม แห้งเลยนะพระแห้งดีจังนะครับ นี่ พระเก่าเก็บ นะ เปิดตามฟอร์มนะครับ 4,000 พอนะครับ 4,000 บาทครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน 4,000 บาทครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมเอาเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับผมองค์แรกนะ 4,000 นะครับผม ถูกแพงว่ากันไปนะครับ เช่าได้เท่าไหร่ทักมาเอานะฮะ ทักมาคุยกัน องค์นี้ผมดูเป็นอกครุฑนะฮะ แต่ว่าพระก็มีเพี้ยนหน่อยนะ อกครุฑก็ ในหนังสือบางองค์ก็เพี้ยนนะครับ โยโยเยเยไม่เหมือนกันทั้งองค์นะครับ พระนี่ถ้าเหมือนกันทุกองค์ไม่ได้นะครับ จบเลย ต้องไม่เหมือนนะครับ นี่ เก่ามันนะครับ มีหลุดมีร่อนบ้างตามกาลเวลาพระเก่านะครับ นี่ฮะ ออกครุฑนะ ออกครุฑผมดูเป็นออกครุฑนะ ออกครุฑเศียรบาทนะครับ ข้างมันเลยนะ นี่ นี่ฮะ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ตรงนี้ผมซื้อเพราะหลังนะหลังเด็ดมากนะครับ นี่ เห็นไหมครับ หลังสวยมากนะครับผม เก่านะพระเก่า เปิดเท่าไหร่ดี เปิด 3,000 นะครับผมอยากซื้อเท่าไหร่ทักมาต่อรองเอานะครับอกครุฑนะฮะ มันเลยตรงนี้นะครับเปิด 3,000 พอนะครับ พระมีร่อนบ้างนะครับตามกาลเวลาแต่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ 3,000 บาทนะครับว่าไป มาองค์ที่3เป็นเกศบัวตูมบางขุนพรหมนะครับผมปุ๊บนี่ ฟอร์มสวยดี เนื้อดีเนื้อจัดนะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับผม ชมด้านข้าง ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านหลังครับผม มันนะ 3,500 ครับผม เกศบัวตูมบางขุนพรหมนะครับ 3,500 บาทไม่หักไม่ซ่อมนะครับทักมาต่อรองเอานะครับขอรู้เพิ่มเติมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ FC EP นี้นะครับถูกแพงว่ากันไปนะครับ ซื้อเท่าไหร่ทักมานะครับผม โอเคนะครับฝากติดตามด้วยครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ